สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Gen I รายการที่จะไขมุมมองความคิด
Gen I เปลี่ยนชีวิตนักลงทุนไปกับพวกเราสองคนคิวครับ
แจนค่ะ
แจนวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่มันสำคัญมากในการลงทุน
เรื่องอะไรอะคิว
เป็นเรื่องที่หลายๆคน
คิวมองอะไรอะ
มองข้าม
อะไรที่ทำให้คิวมองข้ามแจนไปได้ขนาดนี้เนี่ย
โอ้โอ้ไม่งอนไม่งอน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Money Management นั่นเอง
น่าสนใจมากๆเลยคิว วันนี้ใครเป็นแขกรับเชิญของเราคะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือคนที่เกิดมาเทรดนั่นเองครับ
อือหือ
ก็คือพี่หยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์นั่นเอง ตอนนี้พี่หยงพร้อมแล้ว ขอเชิญไปไขมุมมองความคิดกับพี่หยงกันได้เลยครับ
พี่หยง ธำรงชัย เอกอมรวงศ์ นักลงทุนอิสระ และผู้เขียนหนังสือ หยงเกิดมาเทรดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่หยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่หยงคะ เคยได้ยินบ่อยมากเลยคำว่า Money Management คืออะไรเหรอคะ
Money Management เหรอถ้าแปลตรงๆ คือการบริหารเงินนะครับ แต่ในเชิงการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การบริหารเงิน แต่มันคือการบริหารหน้าตัก
บริหารหน้าตัก
เหมือนเราพูดง่ายๆคำว่าหน้าตักมาจากคำพูดของการเล่นไพ่
ค่ะ
อืมครับ
นะ คือเราวางเงินเพื่อ bet ในไม้นั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน คือการวางหน้าตัก
ค่ะ
ในการเทรดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ bet เหมือนกัน
ครับ
มันไม่ได้ว่าการพนันนะ แต่มันคือการวางหน้าตัก Money Management โดย ในกรอบหรือคำจำกัดความที่ง่ายที่สุดคือการบริหารหน้าตัก
อืมครับ
แต่อย่างไรก็คือการบริหารหน้าตักให้มันเหมาะสม
ค่ะ
ในการลงทุนของเราให้มันเหมาะสมกับพื้นฐานนิสัยของเรา เพื่อให้เราสามารถเทรดและทำกำไรจากมันได้
อย่างนี้ก็แปลว่าการ money management ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่า
ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อืมครับ
นะ
ค่ะ แต่ทำไมคะแบบหลายคนบอกว่า มีกลยุทธ์ในการซื้อขายทำกำไร แล้วก็ขาดทุนให้น้อยที่สุดแล้ว ยังจะต้องนำ Money Management เนี่ยมาช่วยในการ ซื้อขาย
บริหารพอร์ตอ่ะ
โอเค ข้อแรกคือใครที่พูดว่า money management ไม่สำคัญ
ครับ
แปลว่าเขายังเทรดมาไม่มากพอหรือไม่นานพอ
ค่ะ
ในการลงทุนเนี่ยเวลาคุณคุยกับคนในแต่ละ step ของการลงทุน ตั้งใจฟังนิดหนึ่งคุณจะเห็นเลยว่าวิธีคิดเขาจะไม่เหมือนกัน
อืม
คนลงทุนแรกๆเราได้เงิน เขาจะพูดว่า เนี่ยเข้าไปลงทุนหุ้นตัวนั้นน่ะมาแล้ว ซื้อสิ
ค่ะ
ใช่ไหมหุ้นตัวนั้นมีทิปมีข่าวออกมาแล้ว earning ดีซื้อไปเลย
อืมครับ
นะเอาผิดทางถ้าลงมาหน่อยไม่เอาหนี เนี่ยตัวไหนถูกทางก็ปล่อย let profit run ไป ตัวไหนดูท่าทางไม่ดีก็ออก
ค่ะ
มันก็ได้ นะมันก็ได้ในการเริ่มต้น
อืม
แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อคุณเทรดมากขึ้นเทรดนานขึ้นเทรดด้วยไซส์หรือหน้าตักที่ใหญ่ขึ้น
อืมครับ
มันคิดอย่างนั้นไม่ได้ละ
อืมค่ะ
ถ้าคุณพลาดครั้งหนึ่งเสียอย่างน้อย500,000เนี่ยเสียอย่างน้อยล้านหนึ่งมันจะเริ่มมีปัญหา มันต้องเริ่มคิดใหม่ว่าในการเข้าไปซื้อแต่ละครั้ง ทำยังไง ที่จะเสียหายให้น้อยที่สุด ที่จะพลาดให้น้อยที่สุดหรือแม้กระทั่งพลาดแล้วเสียหายแล้วเนี่ย ทำยังไงให้มันอยู่ ในระดับที่เราสามารถควบคุมได้
อืมครับ
แล้วให้พอร์ตมันกลับมาได้อย่างไม่ยากลำบากเกินไปนัก นั่นคือ
ค่ะ
by definition นั่นคือ money management บางคนมองว่าสัญญาณซื้อสัญญาณขายดีไหมดีคุณก็ต้องรู้ถ้าในเชิงเทคนิคคุณต้องรู้
ครับผม
นะครับแต่สัญญาณซื้อสัญญาณขายช่วยให้คุณรู้ว่าไม้เนี้ย คุณจะ ซื้อแล้วมันถูกทางก็ได้กำไรผิดทางก็โดน stop ออกไป
ครับ
แต่จะไม่สามารถถ้าปราศจากการวางแผนในภาพใหญ่โดยเฉพาะเรื่องการวางแผนหน้าตักเนี่ย พอร์ตคุณ อาจจะขึ้นขึ้นลงลง แบบนักพนันขึ้นก็ขึ้นมั่วๆลงก็ลงมั่วๆ บางทีช่วงไหนหุ้นขึ้นใหญ่เลยนะ
ครับ
พอร์ตคุณก็ไปได้ดีเลยโอ้โหกำไรดูสึกว่าทุกอย่างง่ายแต่พอมันสวิงเปี้ยงลงมา3วัน100จุด อีกช่วงหนึ่ง3วัน70จุดขึ้นอีก70จุด
ครับ
ถ้าคุณไม่มี money management ที่ดี การเสีย คุณอาจจะเสียเยอะ และการได้คืนหรือการพยายามเอาคืนอาจจะเอาคืนมาได้น้อย
ค่ะ
มันเลยจำเป็นที่ต้องมี money management ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ละเลยไม่ให้ความสำคัญมันดูไม่สนุกอะน้องมันเหมือนเลข
<chuckles> ค่ะที่มีสูตร
นะ มันมีสูตรใช่แต่แม้กระทั่งสูตรเนี่ย
ตายตัว
ครับ
มันก็เหมือนสูตรเย็บโหล
อืม
แปลว่าอะไรครับ
formula เนี่ย formula ในเรื่องของ
อ๋อ
money management ทั่วไปมันก็เหมือนสูตรเย็บโหล
อืม
บอกคุณรับความเสี่ยงนะ 5% 10%
ครับ
นะทำกำไรเท่าไหร่ก็รับความเสี่ยง 5% 10% กระจายความเสี่ยงเท่านั้นเท่านี้แต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
ผมถึงมองว่าเรื่อง money management เป็นเรื่องที่ personal มากๆมันไม่ใช่การเรียนรู้แต่มันคือการ explore คือการหาตัวเองเมื่อคุณหาตัวเองเจอ มันจะมาพร้อมกับการที่คุณหา money management ในแบบที่เป็นตัวเราเองเจอเหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้ก็คือต้องหาสไตล์การลงทุนหรือว่า
ค่ะ
นิสัยของเราในการลงทุนให้ได้ก่อน
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้น Money Management เนี่ยจะตามเรามาเอง
มันไม่เชิงตามมานะน้อง
ครับ
มันจะ ทุกคน มันจะมาในรูปของ trial and error
อืมครับครับ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นการลองผิดลองถูกเหมือนเรา ซื้อเสื้อสูทมาตัวหนึ่ง เสื้อเย็บโหลอ่ะ มันใส่ได้นะ มันไม่ได้ ฟิตเกินไปหรือว่าหลวมเกินไปแต่มันไม่พอดี
ค่ะ
Money Management ก็เหมือนกัน Money Management ที่คุณเอามาจากตำรามันก็เหมือนเสื้อเย็บโหล มันไม่เป๊ะ
ครับ
มันไม่เหมาะกับคุณสักทีเดียวบางจุดมันน่าจะได้มากกว่านี้บางจุดมันน่าจะเสียน้อยกว่านี้
ปรับนิดปรับหน่อยให้มันเป็นตัวของเรา
ใช่ ใช่ท้ายสุดแล้วมันเหมือนคุณต้อง tailor made Money Management เพื่อให้ได้เสื้อหรือได้สูทที่มันพอดีตัว
คล้ายๆกับการตัดสั่งตัดเสื้อผ้าใช่ไหมคะให้มันพอดีกับตัวเรา
แม่นแล้ว
อืม
อืมครับแล้วหลักการสำคัญของ Money Management น่ะคืออะไรอะครับพี่หยง
Money Management ท้ายสุดแล้วมันคือ risk management
อืม
ยังไงคะ
คือให้คุณรู้ว่า ในแต่ละครั้ง ควรเสี่ยงมากแค่ไหน
ค่ะ
แล้วในการเข้าควรเสี่ยงมากแค่ไหนแปลว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงไหม และอย่างที่สองคือเมื่อเสี่ยงเข้าไปแล้วหรือเกิดความเสียหายแล้วเนี่ย ในเสี่ยงในระดับนี้ถ้ามันเกิดเสียหายขึ้นมาจริงๆเราจะสามารถ recover หรือกลับขึ้นมาได้ยากมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะเรื่องนี้จะยากนิดนึง
ครับ
แต่โดยหลักการเนี่ยมันประมาณนั้น Money Management ท้ายสุดแล้วมันคือ risk management บริหารความเสี่ยงสมมุติ พอร์ตมีล้านหนึ่ง นะมีเงินล้านหนึ่งแล้วคุณบอกว่า รับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน เงินนี้มันเงินเย็นนะผมรับความเสี่ยงได้ แต่ถ้าคุณเสีย 500,000 ภายในเวลา3วันเนี้ย
ค่ะ
ทำใจได้หรือเปล่า
ยาก
มันทำใจลำบากแล้ว3วันมันเหลือ 500,000 จากพอร์ตล้านหนึ่งเหลือ 500,000 นิ่งอย่างเงี้ยอีก3เดือน
อืมครับ
มันทำใจลำบากมันทำใจไม่ได้ดังนั้นการบริหารความเสี่ยงคือให้รู้ตัวเราเองเลยว่าผมรับได้เต็มที่ 10% พี่ผมรับได้ 20% ผมก็ต้องมา define ว่าอะไรคือ factor ที่ทำให้คุณบอกว่าคุณรับได้ 20% จริงหรือรับได้ 10% จริงไอ้นี่อะไรคำว่าไอ้ tailor made หรือว่าการหาระบบที่มันพอดีกับตัวเราเนี่ย มันจะเริ่มเป็น journey ของการหาระบบในเชิง money management ที่ตรงกับตัวเรา ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่คนว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนในความเสี่ยง ใช่
ถูกต้องถูกต้องแต่ตอนเริ่มเนี่ย
อืมครับ
ไม่มีใครรู้คุณก็ต้องเอาตัวเลขแบบเย็บโหลมาใช้
ต้อง ครับ
เขาบอก 10% คุณก็ 10%
แล้วก็ค่อยๆตบๆลองผิดลองถูก
นะ แล้วค่อยตบใช่เพราะถึงเวลาจริงๆคุณอาจจะมีเขาเรียก
อืมครับ
risk appetite หรือความสามารถในการรับความเสี่ยงที่มากกว่าคนอื่นนิดนึงหรือที่น้อยกว่าคนอื่นนิดนึง
ครับ
ก็ไปปรับให้มันตรงซะ
อืมโอเคก็ช่วงนี้ก็เป็น หลักการของ Money Management นะครับก็ช่วงหน้ารับรองว่าเราจะมาเจาะลึก Money Management น่ะให้มันเข้มข้นมากขึ้นสักครู่เดียวครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง I Know You Are Known นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ ที่เขาเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาครับ นั่นก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเอง และเพราะการที่เราเป็นเพื่อนบ้านกันอย่างใกล้ชิด แถมยังเป็นประเทศในกลุ่ม AEC ด้วยกันอีกต่างหาก ดังนั้น เหตุการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงสำคัญของประเทศมาเลเซียก็จึงเป็นเรื่องที่เราควรติดตามและวิเคราะห์ให้เห็นถึงทั้งประโยชน์ และผลกระทบที่มีต่อประเทศเราด้วยครับ ขอเล่าให้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะฮะ ถึงการเมืองการปกครองของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยการปกครองเป็นแบบสหพันธรัฐ มีรัฐบาลกลางแห่งสหพันธรัฐตั้งอยู่ณกรุงกัวลาลัมเปอร์ และรัฐบาลของแต่ละรัฐตั้งอยู่ทั้ง 13 รัฐ โดยมีประมุขของรัฐเป็นสุลต่านหรือว่าผู้ว่าการรัฐ ซึ่งจะเรียกอย่างไรนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐครับ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วครับว่าเมื่อไม่นานมานี้มาเลเซียก็ได้มีการจัดเลือกตั้งกันขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่มาเลเซียได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษในปี 2500 หรือว่า 56 ปีเต็มครับ จากตอนนั้นพรรคร่วมรัฐบาลในชื่อว่าพรรคแนวร่วมแห่งชาติ ก็ชนะการเลือกตั้งมาโดยตลอดครับ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการแสดงพลังระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคร่วมรัฐบาลบาริซาน นาซิอนัลหรือกลุ่มแนวร่วมแห่งชาติ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้สูงอายุในมาเลเซีย และกับคนรุ่นใหม่ครับที่สนับสนุนกลุ่มปากาตันลักยัตหรือภาคีประชาชน ซึ่งนักวิเคราะห์การลงทุนบางคนเนี่ยเห็นว่าหากพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง หรือไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะขาด ตลาดทุนตลาดเงินมาเลเซียจะเกิดการเทขายในทันทีครับ เพราะว่าบรรดานักลงทุนเนี่ยเป็นกังวลว่าหากฝ่ายค้านได้เป็นรัฐบาล ตลาดจะเสียหาย เฉพาะนักลงทุนที่รัฐยะโฮเนี่ยเกรงว่าเงินหลายพันล้านริงกิตสำหรับการลงทุน ในโครงการต่างๆเนี่ยจะสูญหายไปในทันที ถ้าฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้ง และผลสุดท้ายครับ ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยเดิมฮะ เมื่อพรรคร่วมรัฐบาลในนามแนวร่วมแห่งชาติ นำโดยพรรคอัมโนของนายกรัฐมนตรีนาจิบราซัก คว้าชัยชนะได้สำเร็จอีกครั้งเมื่อได้สสเข้าสู่รัฐสภาแล้วอย่างน้อย 127 ที่นั่งครองเสียงข้างมากจากทั้งหมด 222 ที่นั่งครับ สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเอกเทศ นับเป็นชัยชนะการเลือกตั้งทั่วไป 13 ครั้งติดต่อกันฮะ ของพรรคแนวร่วมแห่งชาติ ซึ่งผูกขาดครองอำนาจเป็นรัฐบาลมาโดยตลอด ตั้งแต่มาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อปี 2500 และเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างผิดความคาดหมายก่อนหน้านี้ ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ชี้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะเผชิญความท้าทายครั้งใหม่จากฝ่ายค้านครับ เราลองมาดูถึงทิศทางเศรษฐกิจของมาเลเซียในอนาคตดีกว่าครับ หลังการเลือกตั้งว่าจะเป็นยังไง และจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร และนักลงทุนไทยควรจับตาดูประเด็นใดบ้างครับ ซึ่งนโยบายเศรษฐกิจของมาเลเซียนั้นพรรคแนวร่วมรัฐบาลของนาจิบจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ และมีเป้าหมายว่าภายในปี 2020 GDP ต่อหัวจะต้องเพิ่มขึ้นเท่าตัว เพราะฉะนั้นมาเลเซียก็จะต้องพึ่งพิงต่างชาติมากขึ้นครับ ทั้งในด้านการลงทุนด้านการค้าขายกับต่างประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฮะ โดยมาเลเซียมีการลงทุนพอๆกับไทยเราเลยครับ ไทยเรากู้ 2 ล้านล้านบาท เขาก็ไม่ต่างกับเรามากฮะ ซึ่งมันจะส่งผลต่อความแข่งขันระหว่างประเทศในระยะยาวครับว่าใครจะสามารถนำเงินที่กู้เนี่ยมาใช้ได้ดีกว่ากัน ซึ่งการที่มาเลเซียจะลงทุนมากขนาดนี้ จะทำให้หนี้ต่อหัว ต่อ GDP อยู่ที่ 53% และปัจจุบัน S&P เขาได้จัดเรทให้มาเลเซียคือ A ลบครับ แต่ไทยเรา BB บวก เพราะฉะนั้นมาเลก็มีโอกาสจะดึงเงินลงทุนได้มากกว่า เพราะว่าเขาเครดิตดีกว่าครับ อีกทั้งในมาเลเซียเนี่ยยังมีคนจีน แล้วก็คนอินเดียที่มีสายสัมพันธ์ในต่างประเทศกับประเทศนั้นๆเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญด้านเครือข่ายทำให้เป็นข้อได้เปรียบระยะยาวของมาเลเซียครับ แต่ถึงจุดหนึ่งทิศทางเศรษฐกิจไทยและมาเลเซียเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปครับ เพราะว่ามาเลเซียเขาเน้นที่อุตสาหกรรมหนักทางด้านเทคโนโลยีไอทีแต่ของไทยเราเนี่ยจะไปเน้นทางด้านอุตสาหกรรมหนักแบบยานยนต์ด้านการเกษตรด้านอาหาร ดังนั้นเราควรที่จะหาทางใช้ประโยชน์จากการเติบโตของมาเลเซีย ให้มองมาเลเซียว่าเป็นโอกาสครับไม่ใช่คู่แข่งของเรา และเป็นที่แน่นอนว่าเมื่อคนเขารวยขึ้น เขาก็จะมาเที่ยวบ้านเราเยอะขึ้นแน่ๆครับ รวมทั้งการซื้อขายระหว่างกันเนี่ยก็จะครึกครื้นมากขึ้น ส่วนเรื่องของธุรกิจการขนส่ง ถนนหนทางความปลอดภัย ความมั่นคงของประเทศเราก็อาจจะมีการพัฒนามากขึ้น เพราะว่ามีรายได้มากขึ้น ก็ลองดูแล้วกันครับว่าธุรกิจอะไรของไทยเนี่ยที่จะสามารถนำจุดนี้ไปเป็นข้อได้เปรียบ หรือธุรกิจใดที่จะเสียเปรียบได้ หากทิศทางเศรษฐกิจของมาเลเซียเป็นแบบนี้ ผมว่าในตอนนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะมองออกแล้วนะครับ หรืออาจจะมีหุ้นบางตัวอยู่ในใจของคุณบ้างแล้วฮะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับช่วง I Know You Are Known เทปหน้า ผมก็จะมีสาระน่ารู้ในเรื่องอื่น ๆ มาฝากอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดี ๆ จาก
กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการ GEN I ค่ะ
ครับช่วงที่แล้วพี่หยงก็ได้บอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมี การรับความเสี่ยงที่ต่างกันต้อง try and error เนี่ย
ใช่
ลองดูว่าแล้วก็ตบตบ ให้มันเป็นตัวของตัวเรา อยากให้พี่หยงเนี่ยลองช่วยยกตัวอย่างว่าตอนพี่หยง ทำตรงเนี้ยครับพี่หยงทำยังไงบ้างครับ
โอเค จริงๆ story ของพี่มันไม่ได้ซับซ้อนเลย <coughs> trial and error พี่มันเริ่มที่ error ก่อน
ครับ
ค่ะ
มันเริ่มที่ความผิดพลาดก่อน เวลาเทรดเนี่ยเราเข้ามาลงทุนในตลาดเนี่ย อย่างแรกที่เราหวังเลยเราหวังกำไร
ค่ะ
กำไรเยอะๆ
ครับ
ค่ะ
เร็วๆ เร็วๆ เยอะๆ เยอะๆ เร็วๆ คิดแค่นั้นเลย ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นเราจะมองเห็นภาพเพียงด้านเดียว คือในเชิง reward คือในเชิงผลตอบแทนที่มันจะให้เราได้
ค่ะ
นะฮะ ในเชิงความเสี่ยงเนี่ยพี่ละเลย
อืม
ในการเริ่มต้นนะ
ครับผม
ดังนั้นในตอนเริ่มต้นของพี่ Money Management พี่คือมีเงินเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด
ค่ะ
เพราะคุณอยากได้เงินเยอะๆ
ก็คือมีสมมติมีล้านหนึ่งก็ใส่ไปเลยล้านหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
ใช่แล้วมันมี product ทางการเงินมากมายที่เขาเรียกว่า gearing product คือ gear product
ครับ
คือเงินล้านหนึ่งคุณสามารถให้มีกำลังซื้อได้มากกว่า1ล้าน พี่สามารถทำเงินล้านหนึ่งให้มีกำลังซื้อเท่ากับเงิน25ล้านได้
ครับมันเหมือนเป็นการ leverage
มันก็เลยพัง
อืมครับ
ความน่ากลัวมันก็คือเวลาคุณเริ่ม over trade หรือคุณเริ่มเทรดแบบนี้ซัดเต็มแบบนี้ตอนกำไรมันได้มหาศาล
ค่ะ
มหาศาล แต่ตอนขาดทุนเนี่ยมันคุมความผิดพลาดไม่ได้
อืมคือไม่ได้มองถึงตอนที่จะขาดทุน
ใช่
ครับ
ฉะนั้นเสื้อเย็บโหลของพี่เนี่ยเสื้อขาดเลยน้อง
<chuckles>
นะครับ มันก็เลยเสียหายนะ
ครับ
journey ของพี่เลยเริ่มต้นแบบ extreme คือได้กำไรมหาศาลในช่วงแรก แล้วก็ขาดทุนมหาศาลในช่วงแรกเช่นกัน หลังจากนั้นถึงค่อยมาเข้าใจว่าเฮ้ย ถ้าจะเทรดให้รอด ถ้าจะอยู่ให้รอดในวงการนี้ได้ ในการเงินการลงทุนนี้ได้ จะมองเอาแต่เงินไม่ได้ คุณต้องหวัง คุณต้องมองภาพให้ออก ว่านักลงทุนเขาโฟกัสที่อะไร เขาจะโฟกัสที่การ limit ความเสี่ยง ไม่ให้มันมากเกินไป
ค่ะ
ครับผม
มันก็เลยเป็น journey ของการแบบเล่นเกินตัวมากไปแล้ว ถอยกลับมาเล่นให้มันน้อยลง ก็จะเริ่มแบบ super conservative พอรู้ตัวเองรับได้ค่อยๆขยาย เขาเรียกขยาย limit ของความเสี่ยงเขาเรียก risk exposure ขึ้นไปเขาขยายจนทุกวันนี้มันก็อยู่ในระดับที่ผมพี่ว่าทนดอดาวที่อยู่ประมาณ
ครับ
15%
อืมครับ
นะกำไรก็อาจจะมากกว่านั้นหน่อย ก็เท่านั้น
ดาวก็คือช่วงที่หุ้นมันตกลงมา
ช่วงที่พอร์ตมันลงไม่ใช่หุ้นมันตกเสมอไป
อืมครับผม
ครับผม
อืม
ค่ะก็พี่หยงนะคะก็พูดถึงว่า มีการ risk management นะคะที่ทำให้เสื้อพี่หยงขาดช่วงหน้าค่ะเรากลับมาดูกันค่ะว่าพี่หยงจะทำยังไงให้เสื้อของพี่หยงค่ะกลับมาสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมสักครู่เดียวค่ะ ค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ GEN I ค่ะ
ครับเมื่อกี้พี่หยงก็ได้พูดถึงประสบการณ์ที่พอร์ตเนี่ยขาดทุนอย่างหนักนะครับตอนนี้เราก็อยากรู้แล้วว่าพี่หยงกลับมายังไงจากการขาดทุนหนักๆครั้งนั้นครับ
ตอนขาดทุนหนักๆก็ไม่รู้หรอกว่าจะกลับมายังไง มันหน้ามืดตามัวไปหมด
ครับผม
ใครที่เคย มีประสบการณ์เสียหายหนักๆจะรู้ดี
ค่ะ
ขอโทษนะครับพี่หยงเคยขนาดที่แบบคิดที่จะ ออกจากตลาดเลยไหมครับตอนเสียหายหนักๆอืมครับ
ไม่ออก มองยังไงก็ไม่ออก พี่เชื่อในศักยภาพว่ามันสามารถสร้างความมั่งคั่งให้เราได้จริง
อืมครับ
ปัญหาคือเรายังไม่เจอทางมันเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
คือพี่มี internal belief อยู่
ครับผม
เรื่องนี้ไม่มีเหตุผลมาอธิบาย นะแต่พี่เชื่อ อย่างสุดใจ
ครับผม
เชื่อแค่ไหน เชื่อมากพอที่จะเดิมพันทั้งชีวิตมาเทรด
อืม
นะคนอื่นอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของเขาพี่ไม่รู้
อืม
แต่พี่เชื่อแบบนั้น ฉะนั้นตอนที่เสียหายหนักๆเนี่ย แม้ว่าจะไม่เห็นทาง
ครับ ครับ
ก็กุยเอามาทุกทางเพื่อให้ได้กลับมา แต่อย่างหนึ่งที่พี่รู้เลยคือว่าการเทรดถ้าจะอยู่รอดให้ได้ของจริงเนี่ย คุณห้ามเสียหนัก คือห้ามภาษาพี่คือห้ามติดลบหนัก แล้วก็ห้ามติดลบนาน
อย่างนี้ อย่างนี้ใช่การ cut loss หรือเปล่าอะคะ
มันไม่เชิงการ cut loss คือกลไกในส่วนของการเทรดแต่ละครั้ง แต่ว่าการห้ามติดลบหนักติดลบนานเนี่ยในส่วนของ
ครับ
portfolio design ใน portfolio management
เป็นภาพรวม
เป็นภาพรวมของเงินทั้งหมดที่เรามีล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ห้ามติดลบมากกว่า150,000สมมติ
ครับผม
มี10 ล้านก็ห้ามติดลบมากกว่า1.5 ล้านมี100 ล้านก็ห้ามติดลบมากกว่า15 ล้าน
ค่ะ
นั่นคือโมเดลของพี่ นะ หัวใจของพี่เลยคือว่าถ้าคุณออกแบบพอร์ตไม่ให้มันติดลบหนักหรือติดลบนานแล้วนะ
ครับ
การเอากลับคืนมาก็จะไม่ยาก สมมุติเสียหายเต็มที่ 10%สมมุตินะ
ครับ
10%คุณสามารถ recover จาก 10%ได้ไม่ยาก แต่ถ้าบอกคุณยอมให้มันเสียหาย 30-40%จาก 100เหลือ
ค่ะ
60-70เนี่ย เอากลับคืนมามันไม่ยาก
ค่ะเพราะเงิน
อืม
นะ
ตั้งต้นมันน้อยลง
ใช่ใช่
ครับ
ได้เยอะได้น้อย ยังสำคัญน้อย แต่ห้ามเสียเยอะเด็ดขาดและนี่คือหัวใจคือกฎของพี่
ค่ะ
ครับ
แล้วกฎข้อนี้มันไปเป็นตัวครอบวิธีการทั้งหมด การเทรด stop loss ก็ห้ามลึกแล้วนะ
ครับผม
การเทรดแต่ละครั้งคุณก็ต้องกระจายความเสี่ยงเยอะหน่อย
ค่ะ
คุณต้องมีวิธีการกระจายความเสี่ยง มีวิธีการ accumulate position มีวิธีการใช้ gearing ที่เหมาะสม อันนี้มันก็เทคนิคมากแล้วแต่ไม่ให้มันเสียลึก
ครับ
มันมีกฎเหล็กที่วางครอบอยู่ เป็นตัวกำหนดวิธีการของเรา นะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราเสียหายหนักๆ มันไม่ใช่แค่เงินที่หาย แต่ชีวิตส่วนอื่นมันพัง มันทำให้เราเครียด มันสร้างแรงกดดันทางการเงิน
อืม
แล้วพอมันมีแรงกดดันทางการเงิน สัตว์เรื่องอื่นในชีวิตเราจะมีแรงกดดันด้วย ฉะนั้นมันคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆ
เรียกได้ว่าแบบกระทบไปทุกอย่างในชีวิตเลย
เออจริง
ครับ
อืม
ใช่
ต้องที่พี่หยงพูดมาก็เป็นวิธีที่พี่หยงสามารถใช้แล้วก็เอากลับ เอาพอร์ตเนี่ยพลิกกลับมาจากการขาดทุนหนักๆครั้งนั้นใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าทำไมตัวเองพอร์ตเล็กๆเนี่ยต้องใช้ด้วยเหรอ
ต้อง
Money Management อย่างเงี้ยครับพี่หยงคิดยังไงกับคำพูดนี้ครับ
ใช่
คืออย่างนี้คุณต้องคิด เหมือนที่เขาบอกว่าต้องคิดอยากรวยต้องคิดอย่างคนรวย
คิดอย่างคนรวยต้องคิดยังไงคะ
พี่ไม่รู้คนรวยคิดยังไงแต่ว่าอยากรวยต้องคิดอย่างคนรวยฉะนั้นคุณอยากจะเทรดให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
คุณจะต้อง คิดหรือวางแผนการเทรดเหมือนมืออาชีพ
ค่ะ
แล้วมืออาชีพทุกคนมี money management ที่ดี มีการบริหารความเสี่ยงที่ดี
ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณเล่นแบบตาสีตาสา วันนี้ได้เงิน วันหน้าไม่รู้ การเทรดเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่คนเข้าใจผิดมากที่สุด
อืม ครับ
วันนี้ได้เงิน สมมุติคุณเทรดไปแสน คุณมีพอร์ตล้านหนึ่งกำไร 200,000
ครับผม
Success กำไร200,000
ครับ
เทรดล้านหนึ่งกำไรล้านหนึ่งเลยโอ้ผม success กำไรล้านหนึ่งผมถามหน่อยว่าถ้าคุณเสี่ยงมากๆคุณมี2 ล้านแล้วใช่ไหม
ครับ
อาจจะเหลือ500,000ก็ได้
อืม
คุณมี5 ล้านอาจจะเหลือ500,000ก็ได้มันไม่ได้บอกอะไรเลยฉะนั้นการเทรดที่ดี ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างแท้จริงไม่ใช่คนที่กำไรเยอะๆแต่เป็นคนที่สามารถประคับประคองพอร์ตให้โตได้
อืม
เรื่อยๆ
ครับ
ไปตลอดการเทรดไม่มี finish line เนาะ
ค่ะ
ไม่มีเส้นชัย
ครับ
ฉะนั้นเราต้องประคองไปได้ ตลอดเวลาหุ้นขึ้นก็ต้องประคองพอร์ตไม่ให้เสียหายหนักๆได้
ครับ
หุ้นลงก็ต้องประคองไม่เสียหายหนักๆได้หุ้น sideway ไม่ไปไหนก็ต้องประคองพอร์ตไม่เสียหายหนักๆได้นี่คือหัวใจของมัน
อืมค่ะ
อย่างนี้ Money Management ก็เป็นการเหมือนให้เราสามารถอยู่ในตลาดหุ้นได้นานอย่าง
ใน
ใช่
นี้ไหมครับ
ใช่อะ
อย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องมานั่งคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราอยู่ในตลาดหุ้นได้ไม่นานแต่ว่าเจ๊งใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ก็คือ Money Management คือกลไกการเจ๊งนั่นเอง
อืม
เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเป็นสุดยอดวิชาใน Money Management เลยไหมครับ
มันก็ไม่ใช่สุดยอดวิชา
<chuckles>
พี่ไม่รู้สุดยอดวิชาคืออะไร
ครับ
Money Management ในมุมมองพี่มี2ระดับ
ครับผม
ระดับแรกคือการบริหารความเสี่ยงไม่ให้พอร์ตเสียหาย มากเกินที่จะ ไม่ให้พอร์ตเสียหายมากเกินที่จะเอากลับคืนมาไม่ไหว นี่คือ Money Management ในข้อแรก
ครับ
แต่อย่างที่2มันจะเป็นการ build on top จาก step แรกคือ Money Management ในมุมของพี่ที่พี่เทรดทุกวันนี้มันจะเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือ จะเป็นการวางเงิน ให้คุณใช้โอกาส หรือว่าคุณ exploit โอกาส ให้มากที่สุด ในเทรนด์หรือในหุ้นที่ไปไกลที่สุด อันนี้มันยากแล้วพูดง่ายๆคือถ้าคุณ
อืมครับ
spot เห็นศักยภาพของหุ้นหรือว่า asset ตัวใดตัวหนึ่ง คุณต้องอัดสุดกับมันได้ แต่คุณจะอัดสุดกับมันได้ยังไงถ้าคุณไม่มั่นใจมันจะมีกลไกในการทำให้คุณสามารถเพิ่มความมั่นใจ หรือเพิ่ม position แล้วให้คุณใช้ศักยภาพของเทรนด์หรือการโตของ asset นั้นๆได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
อืมครับ
แล้วสุดท้ายค่ะอยากให้พี่หยงช่วยฝากข้อคิดให้กับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าหน่อยค่ะ
มือเก่าไม่มีนะครับเพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
มือใหม่ มันเป็น journey ที่คุณต้องเดินเอาเอง พี่ไม่มีสูตรสำเร็จให้
ค่ะ
มันต้องทำเอาเอง หัวใจอย่างหนึ่งที่ผมบอกได้คืออย่า ทำยังไงก็ได้ในพอร์ตของคุณคุณจะเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่วางยังไงก็ได้ด้วยซ้ำ
ครับ
อย่าติดลบหนัก
ค่ะ
อย่าติดลบนาน ถ้าแค่นั้นมันก็โอเคส่วนมันจะโตได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ศักยภาพของตลาดฝีมือแล้วก็ดวง
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ Stock Tomorrow นะครับทางที่เมนู S2M TV ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ
พีเตอร์ ลินช์ กล่าวว่า "Know what you own and know why you own it." จงรู้ว่าคุณถืออะไรอยู่บ้าง และจงคิดว่าคุณถือมันไปทำไม